สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาไปดู ท้ายไร่หลังบ้านนะ จะพาไปดูหลังบ้านพอดี เขามีคนมาสูบน้ำตั้งแต่เมื่อคืน ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ยันกลางคืนแล้วก็ ตอนนี้ก็คือยังไม่หยุดนะ นี่ก็คือป่าไผ่ท้ายสวนหลังบ้านที่เคยเห็นกันไป แห้งแล้งมากนะ ไม่ค่อยได้น้ำ แล้วก็อันนี้คือป่าไผ่100 ปีเธอมันรกรุงรังเพราะว่า เวลาไถที่ก็คือเราก็คือแบบ เอาเศษกิ่งมงกิ่งไม้มันแบบว่า มาทิ้งกันตรงนี้อะนะ กะว่าให้มันเป็นปุ๋ยเป็นอะไรไป แต่ก็คือพอมันไม่มีน้ำมันก็ไม่เป็นปุ๋ยไง โอ้ย นี่เธอป่าไผ่100 ปี นี่เห็นไหม ก็โล่งๆอยู่ เพราะว่า ไผ่มัน ปกคลุมพื้นที่นะ อ๋อ นี่เขาสูบน้ำต่อจากหัวเครื่องนี้ เขาเอาเครื่องเขามาสูบนะ แล้วก็ต่อกับอันนี้เพื่อหมุนดูดน้ำ ดูดน้ำออกมา โอ้ มีคันโยกด้วย เพื่อหมุนดูดน้ำออกมา ใส่ไปในไร่ข้าวโพด ข้างๆมีบ้านด้วยนะ พอปลูกข้าวโพดปุ๊บพื้นที่มันก็ดูแคบเนาะ แต่พอมันเป็นลานโล่งๆมันก็ดูกว้างอะ ด้วยสายตาจากตรงนี้นะ อ๋อเขาสูบไปตรงนู้น นี่คือป่าไผ่100 ปีที่พ่อบอกพ่อเห็นมาอยู่นะ จะเดินไปได้ไหม เธอ โอ้มันเปียกป่ะ ไปทางนี้เนี่ย โอ้ เขาปลูก เต็มพื้นที่เลยนะปลูก คับคันที่เราไปเลยนะ แล้วก็คงต่อน้ำไปทางนี้ไม่อยากเดินอ่ะ กลัวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ กลัวดงกลัวดินน่ะ ไม่ได้ใส่บูทมานะ เนี่ยจริงๆเดินตรงไปเนี่ยตรงนี้เป็นคันทางเดินนะเธอ แล้วก็มีเลี้ยวขวาเมื่อก่อนเขาปลูกไร่มันตรงนู้นนะ แต่เดี๋ยวนี้เขาเป็นข้าวโพดกันหมดเพราะเขาบอกว่ามันผลผลิตไม่ค่อยดีนะอ่ะไปกลับบ้านดีกว่า อึบอึบอึบโอ้ย เดี๋ยวว่างๆจะพาไปดูเขาเรียกว่าอะไร ป่าอาหลอง <laughs> วู้ใยแมงมุมคือเต็มไปหมดนะเธอ ดูดิ เพราะมันไม่มีคนอะเนาะ มันก็แบบ ก็จะทะลุไปหลังบ้าน โอเคค่ะ ถ้ายังไงก็ฝากมาเที่ยวแค่นี้ แล้วเดี๋ยวก็จะพามาให้ชมอะไรบ่อยๆ ก็คือตอนนี้ยังแห้งแล้งอยู่มากนะ เดี๋ยวก็ค่อยๆทำไป อันนี้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็ตัดละ ก็คือให้มันเลี่ยนเตียน <laughs> ตัดมาถึงแค่ตรงนี้ ตรงนี้เหลือกอไว้หน่อย ยังไม่เสร็จนะ โอเค ขอบคุณทุกคน อันนี้เป็นมะนาวนะ ดงมะนาว แต่มะนาวก็ต้องตกแต่งหน่อยนะ โห กิ่งเกิ่งคือแบบไม่ไหวจะเคลียร์นะ ตดหมูตดหมาเลื้อยเต็มไปหมดนะ โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วไว้จะมาให้ชมใหม่ บ๊ายบาย